เฮ้ยเฮียแบกอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
โอ้โห ดูมันแต่ละคนเนี่ยมันใช้กูมายกของดูดิ
โอ้โห
ที่เหลือทำอะไรกันอยู่วะเนี่ยพี่สันดูเด็กๆอ๋อถอดกระจกอยู่อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วมึงจะให้กูวางได้ยังเนี่ย
โอเค นั่งนั่งนั่งเฮียนั่งเลย
โอ้โห
นั่งนั่งนั่งเล่าทีละชิ้นเนี่ย
โอ้ ย ในที่สุดก็ถึงสองทุ่มจนได้กว่าจะได้เริ่ม
มีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้
วันนี้ห้องโดนจองเยอะติดฟิล์มติดฟังติดประตูดูดูมาเริ่มเลยดีกว่าคันนี้ค้าบอกว่าพี่แมนว่าอยากให้ทำอะไรเสนอมาเลยอ่ะ
อืม อ๋อ
ก็จัดให้เลยแล้วกันอย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็ power ฟัง
โอ้ฝัง
power ฟังโช้คฝากระโปรงหน้าเนี่ยครับที่พี่สันทำอยู่เนี่ยครับยกด้ามมือเปิด
วี ห้า Pro
อ่า screen rotate
อ่า
อ่าไอ้นี่ก็ปรับองศาจอกลางนะครับ
อืม
ฟิล์ม
ฟิล์ม
ฟิล์มด้านนะครับเลนส์กระจกมองข้างสีฟ้าเพิ่มมุมมองในการขับ
อืม อ่าเฮียมีคนถามเข้ามาว่า screen rotate ไฟฟ้านี่เรามีเข้ามายังครับเฮีย
เออพี่แมนเห็นมีคนติดมาเหมือนกันนั่นน่ะที่ลงไปนั่งปุ๊บมันก็
อ่าใช่
พืดบาสไม่มีว่ะ
ไม่มี
อืมก็ติดนี่ไปก่อนแล้วกันมือไปก่อนอ่ะต่อไป
อืม โอเค
scuff plate เรืองแสงนะครับผมเอ้ยโทษทีไม่ให้เรืองแสงแบบมีไฟ
อืม มีไฟมีไฟอันนี้ไฟจริง
มีไฟ แอล อีดีนะครับอ่า Model Y kick sensor
เซนเซอร์
ฝาท้ายเฮ้ยมีคนโทรมาถามพี่แมนว่าพี่มี kick sensor มี kick sensor ฝาหน้าไหม
ฝาหน้า
เออ
เออเอ้ยน่าคิดนะเฮียมันต้องมีนะ
แล้ว มีคนถามด้วยแล้วมันมีแล้วมันจะใช้ยังไงยังไงวะ
อืมก็ฝาดเหมือนเหมือนฝาท้ายมั้งเฮีย
เออเดี๋ยวถามบริษัทให้แล้วกันว่ามันมีไหมอ่ะพวงมาลัยยกนะครับผม
<laughs> อ่าเท่ไปอีก
หนังดำเจาะรูคาร์บอนเงาพร้อมฝาแอร์แบ็กอ่ะ
ก็รู้ เฮียสรุปก็คือลูกค้าบอกใส่ใส่อะไรได้ใส่ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ผมว่ายังไม่ครบยังขาดแดชบอร์ดคาร์บอน
ก็ แดชบอร์ดคาร์บอนเดี๋ยวลูกค้ามาเติม
อ๋อเดี๋ยวมาเติม
ใช่ครับเพราะรวมงบไปรวมงบมาแล้วลูกค้าใส่โช้ค
โอ้ย
Profender ด้วยมันจะงบมันจะหกหลักเลยเยอะแล้วแล้วต่อไปนะครับผม
โอ้หลัก อันนี้ก็เป็น
Ambient Light
จัดเต็ม
อ่าอันนี้จัดเต็มตัวหนักคือตัวนี้เลยครับใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับก็แผนงานก็เดี๋ยวเราใส่ให้ได้เยอะที่สุดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บงานต่อต่องานพรุ่งนี้เนอะเพราะลูกค้ามารับพรุ่งนี้เย็น
ต้องเผื่อ ลุยครับเนี่ย
ชมกันในคลิปนะครับว่าแต่ละอย่างใช้งานยังไงไปลุยดีกว่า
เออ ปึ๊บ
I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feel so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love.
I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feel so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts.
ชุดนี้ก็เต็มที่เลย ทั้งหมดกี่รายการพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
พอ
ฮะ
เยอะเกินสิบกว่ารายการ
สิบเลย
ครับผม ก็
รวมรวมโช้คด้วย
รวมโช้คด้วย
มีโช้คด้วย
มีใส่โช้คด้วย เป็นไง
หกหลัก
หกหลักเต็มที่ก็ใช้เวลาไปวันกับอีกหนึ่งคืน
ใช่คือ
เพราะว่า เราต้องเก็บรายละเอียดเยอะ
คือเราเราพูดตรงๆเราเน้น ambient light ที่สุด
เน้น เน้นเก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อย
สายเนี่ยจะดูแบบกริป
ครับ
บอกได้เลยว่าเรากริป
คลิป
กริป
เก็บซะไม่เหลือเลยอะ
ใช่
ติดด้วยกับบุญแล้ว
อืม
<laughs> โอเค
ครับผม
ใครที่ขับ Model Y หรือโมเดลสามอยู่นะ อยากจะได้ฟังก์ชันพวกนี้
อืม
อุปกรณ์เสริมที่คือยังไง
อะไรอยากจะได้อะไรเอออยากจะได้อะไรเพิ่มอะไรเงี้ย
คุณภาพ ครับ อืม ก็เข้ามาได้เลย พร้อมติดตั้งให้
มีทุกอย่าง
เข้ามาคุยเรื่องคิวกันนิดนึง
มีทุกอย่าง
จะได้ง่ายขึ้น
ครับ
โอเค ลูกค้ามาพอดีเลย
ครับ
นี่ลูกค้ามารับรถแล้วเราก็มีรถสำรองให้นะ
อืม
ลูกค้าเอารถไปใช้
ใช่ใช่
งานเรียบร้อย
อ่าส่งงานหน่อยนะครับอ่ารายการแรกครับมีฟังครับผม
ครับ ฟังนะครับ
ฟังครับโอเค ติดครับ รายการต่อไป kick sensor พี่
Kick sensor ครับ
ครับเตะหูไม่เตะง่ายจัง
โอ้โหอยู่ที่ฝีมือการติดตั้งเว้ย
อือหือ
แจ๋วมาก
สุดยอด สุดยอด
ไปครับ
ครับ เสร็จปุ๊บ อ่า ปรับองศาจอกลาง
สายจอกลางครับนี่ครับสายขวาขึ้นลงครับ
โอเคโอ้โหเยี่ยม อันนี้ฟิล์มด้วยนะพี่
ครับฟิล์ม
มีฟิล์มด้านนะ
ฟิล์มด้านครับ
ของ Hansshow อันนี้เขาจะหนากว่าของของของตลาดทั่วไป
ครับผม
ฟิล์มเขาโอเคอยู่
นะ
แล้วก็กระจกเลนฟ้าครับ
กระจกเลนฟ้าครับ
ใช่
นี่ครับกระจกเลนฟ้าครับ
อันนี้ก็จะเพิ่มมุมมอง เยี่ยม
เรียบร้อยครับ
Ambient Light Ambient Light
Ambient light ครับนี่
อือหือเช็คไฟครบทุกสี
นี่ ครับผม
โอเค ทุกฟังก์ชันใช้ได้หมดนะครับ
ครับผมครบครับ
ไฟกาประตู
ไฟกล้าประตูครับนี่
อ่า เป็นของโมต้องเป็น Model Y นะ
ครับตรงรุ่นครับ Model Y ครับตรงรุ่นครับ
โอเคครับ แล้วก็ รูดำเงา
นี่ครับรูดำเงา
อะไรอ่ะพี่
นี่ผมว่าพวงมาลัยครับพี่
จดให้อ่านรูดำเงา ผมก็คิดเยอะแล้วเนี่ย
ครับ โอ้โหคิดไปไกลเหมือนกันผมก็คิดครับรูดำเงา
โอ้เออรอโอ้โห โอเคสุดท้ายก็
เงา
ยกด้าม
หยกดำเปิดครับนี่ครับ
วี ห้า Pro
โอ้โหสีสว่างจ้าครับนี่ครับ
ตัวนี้สีสีโคตรแจ่ม
ครับ
โอเค ก็ส่งงานทำนี้ครับผม
โอเคครับ
ฝากร้าน
ฝากเพจร้าน เคซี
อ่า
Racing
ครับผม
Facebook KC Racing นะครับ
ครับ
TikTok ไอ จี YouTube
ครับ
KC Racing
ครับ
ครับก็เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ